เรามาต่อกันที่ข้อสองนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เรียงสารตามลำดับดังนี้ ธาตุสารประกอบของผสม อันนี้เป็นข้อสอบปีห้าสิบ แล้วก็มาดูดูช้อยทีละข้อเลยนะครับ คาร์บอน อันนี้เป็นธาตุ น้ำตาลทรายเป็นสารประกอบครับ เกลือแกงก็เป็นสารประกอบ เกลือแกงคือโซเดียมคลอไรด์ เป็นสารประกอบ ข้อขอไข่ โซเดียม อันนี้เป็นธาตุ อันนี้เป็นสารประกอบ โซเดียมคลอไรด์ อันนี้สถานะเป็นเอเควียส มันคือสารละลาย ข้อคอควาย silver silver คือธาตุครับ เอ จี ซิลเวอร์คลอไรด์ เป็นสารประกอบ ซิลเวอร์ไนเตรตก็เป็นสารประกอบ สนิมเหล็ก สนิมเหล็กอันนี้เป็นสารประกอบนะครับ ดีบุกเป็นธาตุ ส่วนดินเป็น สารเนื้อผสม ข้อจอจาน เอฟ อี เป็นธาตุ คอปเปอร์ซัลเฟต อันนี้เป็นสารละลาย เพราะสถานะเอเควียส เอฟ อี โอ เป็นสารประกอบ อ่า แล้วทีนี้เราจะตอบข้อไหน คำตอบก็คือข้อขอไข่ครับ เรียงตามลำดับคือธาตุสารประกอบและของผสม โซเดียมคลอไรด์ สถานะเอเควียส เป็นสารละลาย ก็สารละลายเนี่ยถือว่าเป็นของผสมอย่างหนึ่ง เลยตอบขอไข่ครับ